คำนวณสถิติบอลด้วยระบบ AI แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนั่งเฝ้า แอดไลน์เลยที่ @sborobot ศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ แอดไลน์แล้วก็อย่าลืมแจ้งนะครับว่ามาจากช่องชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่โคตรมั่วซานโตสนะครับจวกโซชาใช้งานโรนัลโดไม่ถูกวิธีมันก็เลยมีผลกระทบต่อทีมชาติโปรตุเกส โอเลกุนนาร์ โซชานะครับโดนอีกแล้วหลังกุนซือทีมชาติโปรตุเกสออกมาตำหนิวิธีการใช้งานคริสเตียโนโรนัลโดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมชี้ให้เห็นว่ามันยังไม่ถูกทาง เฟอร์นันโดซานโตสนะครับกุนซือทีมชาติโปรตุเกสออกมาแสดงความคิดเห็นถึงวิธีการใช้งานคริสเตียโนโรนัลโดของกุนซือโอเลกุนนาร์ โซชาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยซานโตสแสดงความคิดเห็นว่าโซชายังมีฝีมือไม่มากพอที่จะใช้ประโยชน์จากโรนัลโดพร้อมย้ำอีกนะครับว่าถ้าใช้งานถูกวิธียังไงทีมจะได้ประโยชน์มากที่สุดแน่นอนอย่างที่เข้าใจกันนะครับว่าโอเลกุนนาร์ โซชายังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลัง drop โรนัลโดเป็นตัวสำรองในเกมที่ปีศาจแดงเสมอกับเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์ 1-1 ในเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกก่อนฟีฟ่าเดย์เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้โดยหลายฝ่ายมองตรงกันนะครับว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป drop นักเตะในม้านั่งสำรองเพื่อ save หลังไปเล่นให้กับทีมชาติ โดยซานโตสกล่าวว่าเขาโรนัลโดจะได้เล่นในเกมนี้พบกับกาตาร์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเพราะว่าเขาต้องการเวลาลงสนามมันสำคัญมากสำหรับผู้เล่นอย่างเขาเกมสุดท้ายที่เขาได้ลงเล่นเต็มเกมก็คือในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับบียาร์เรอัลถ้าเขาลงเล่นในเกมแค่พบกับทีมชาติลักเซมเบิร์กเขาจะมีเวลาพักผ่อนมากถึง15วันแต่จุดนี้เขาพูดว่าผมต้องการลงเล่นในทุกนาทีในสนามที่จำเป็นและแน่นอนว่านั่นเป็นเหตุผลที่ผมส่งเขาลงไปเจอกับกาตาร์ในเกมอุ่นเครื่องและจับรวมไปถึงกับทีมชาติลักเซมเบิร์กอีกด้วยโดยสำหรับโรนัลโดเพิ่งจะซัดใส่ทีมชาติกาตาร์1ประตูก่อนพาทีมเก็บชัยชนะในเกมอุ่นเครื่องด้วยสกอร์ 3-0 ส่งผลให้เจ้าตัวทำลายสถิติทีมชาติที่ 46 ลูกที่เจ้าตัวพังประตูได้โดยเกมต่อไปของทีมชาติโปรตุเกสจะต้องเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติลักเซมเบิร์กในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในวันอังคารที่ 12 ตุลาคมตามเวลาประเทศไทยก็คือ 01:00 นนะครับ โดยซานโตสบอกไม่ควร drop โรนัลโด เรื่องย่ำแย่ก็มีให้เห็นเปิดสถิติเลวร้ายที่สุดของโรนัลโดในฤดูกาลนี้ สถิติไม่น่าอภิรมย์ของโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดนะครับได้ชื่อว่าเป็นนักเตะจอมถล่มประตูตัวจริงเสียงจริงนะครับและยังสร้างสถิติเยอะแยะมากมายทั้งในระดับทีมชาติและสโมสร อย่างไรก็ตามไม่มีใคร perfect 100% ซึ่ง CR7 ก็เช่นเดียวกัน นักเตะเจ้าของรางวัลบอลลงดอร์5สมัยพิสูจน์ศักยภาพให้เห็นแล้วว่าทำไมปีศาจแดงถึงต้องดึงตัวเขากลับมาอีกครั้งหลังจากที่โบกมือลาสโมสรเพื่อไปหาประสบการณ์ใหม่ๆในอาชีพพ่อค้าแข้งเมื่อ 12 ปีก่อนผลงานของการหวนกลับมาสู่อ้อมกอดแห่ง Theatre of Dreams ในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับเมื่อโรนัลโดลงไป 6 เกมในทุกรายการซัดไปแล้วถึง 5 ประตูซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนี้คือสาวกเรดอาร์มี่ปลาบปลื้มที่สุดในการเห็นฮีโร่ของพวกเขากลับมาช่วยทีมเพื่อทวงความยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามในความยอดเยี่ยมก็มีเรื่องที่น่าแปลกๆมากๆเพราะดาวเตะในวัย36 ปีมีสถิติไม่น่าอภิรมย์เอาเสียเลยในเรื่องของการเพรสซิ่งหรือการบีบเข้าหากองหลังในศึกพรีเมียร์ลีกเพราะเฮียโดเป็นนักเตะที่วิ่งไล่กดดันแนวรับคู่แข่งน้อยที่สุด โดยที่แอตแลนติกนะครับสื่อกีฬาชั้นนำก็ได้มีการเปิดเผยค่าเฉลี่ยของบรรดากองหน้าที่ลงสนามมากกว่า 270 นาทีในลีกสูงสุดในเมืองผู้ดี ในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 เท่านั้นและพบว่ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสวิ่งไล่เพรสซิ่งกองหลังน้อยกว่าหัวหอกคนอื่นๆในลีกเลยนะฮะโดยค่าเฉลี่ยการวิ่งกดดันแนวรับของอดีตสตาร์ดังราชชุดข่าวเดอะมาดริดและเจ้าหมาลายยูเวนตุสอยู่ที่ 2.7 ครั้งต่อ 90 นาทีเท่านั้นซึ่งเป็นสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดในขณะที่เมสันกรีนวูดหัวหอกรุ่นน้องยังทำได้ดีกว่าโดยมีสถิติอยู่ที่ 9.6 ครั้งต่อ 90 นาที ขณะที่อลองแซงมักซิแมงดาวรุ่งนิวคาสเซิลแม้จะรั้งอันดับรองไว้ก็ตามแต่สถิติการวิ่งเพรสซิ่งของกองหลังของเขาอยู่ที่ 5.2 ครั้งต่อ 90 นาทีซึ่งถือว่าเหนือกว่าโรนัลโดพอสมควรเลยทีเดียว อีกหนึ่งนักเตะที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยวิ่งไล่เพรสซิ่งกองหลังก็คือโรเมลู ลูกากูแต่ด้วยสถิติของเขาก็อยู่ที่ 6.2 ครั้งต่อ 90 นาทีซึ่งหลังอันดับที่ 3 จากท้ายตารางขณะที่โมเมดซาลาห์กับซาดิโอมาเน่สองแข้งจากลิเวอร์พูลสถิติเฉลี่ยอยู่ระดับกลางๆ 12.7 กับ 10.5 ครั้งต่อ 90 นาทีตามลำดับสวนทางกับดิโก้โจตาก็น่าเลือดฝอยทองของหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งถือว่าเป็นนักเตะจอมขยันประจำสโมสรเลยทีเดียวเมื่อมีสถิติ 19.8 ครั้งต่อ 90 นาทีในขณะที่อันดับหนึ่งเป็นของเวลฟิสซาฮาปีกจอมพิวของดิเอโก้คริสตัลพาเลซที่ไล่บี้แนวรับถึง 20 ครั้งต่อ 90 นาทีเลยทีเดียว แม้ว่าโรนัลโดจะยังรักษาสภาพร่างกายได้ดีเยี่ยมแต่ด้วยอายุที่มากขึ้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่เขาจะทำผลงานได้เหมือนกับสมัยวัยรุ่นที่วิ่งไม่มีหมดฉะนั้นนักเตะจึงเลือกที่จะใช้พลังงานให้เหมาะสมในการระเบิดตะข่ายคู่แข่งมากกว่าการไล่เพรสซิ่งกองหลังเหมือนกับสมัยหนุ่มๆนั้นโรนัลโดจะไม่ทำนะครับอย่างไรก็ตามแม้โรนัลโดมีสถิติไม่ค่อยดีในเรื่องนี้แต่เขาก็สร้างประโยชน์ให้กับปีศาจแดงได้อย่างมากมายโดยเฉพาะการยิงประตูฉะนั้นต่อให้ CR7 จะไม่ค่อยได้วิ่งกดดันกองหลังแต่หากนักเตะมีสถิติการยิงประตูถล่มทลายเรื่องเพรสซิ่งก็ไม่ใช่ปัญหาที่ต้องใส่ใจนะฮะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวตำนานดัตช์ชี้เหตุผลที่แมนยูไม่ไล่โซชาสาเหตุที่อยู่ได้นาน รู้ลึกรู้จริงนะครับเดนนี่บลินส์นะครับอดีตกองหลังของทีมชาติฮอลแลนด์ออกโรงดูแคลนโอเลกุนนาร์โซชานายใหญ่ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบไม่มีอ้อมค้อมว่าเหตุผลเดียวเท่านั้นที่ทำให้อดีตศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ได้กุมบังเหียนปีศาจแดงมานานจนถึงทุกวันนี้ท่ามกลางเสียงตะโกนขับไล่จากสาวกเรดเดวิล หลังจากจัดแจงนะครับเสริมทัพได้อย่างน่าดูชมเมื่อช่วงซัมเมอร์โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวนักเตะใหม่ที่มีระดับ มาหลายรายทั้งคริสเตียโนโรนัลโด ราฟาเอล วาราน จดานชันโชผู้จัดการทีมหน้าละอ่อนก็ถูกคาดหมายกันว่าจะพาทีมไล่ล่าความสำเร็จอย่างเต็มตัวแต่กระนั้นก็ดีนะฮะแต่ทันที่ซีซั่นใหม่ออกสตาร์ทได้ไม่ทันไรนาลูอมก็ถูกแฟนบอลปีศาจแดงสาปส่งกันแล้วด้วยโดยไม่พอใจผลงานของเขาภายในสโมสรภายใต้มันสมองของเขาโดยทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดกำชัยชนะแค่2นัดเท่านั้นจาก6นัดหลังสุดในทุกรายการรั้งอยู่อันดับที่4ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและอันดับที่3ของตารางคะแนนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ด้วยเหตุผลนี้กองเชียร์อสูรแดงจึงส่งเสียงเรียกร้องให้สโมสรเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมซะแต่ไม่ได้รับการตอบสนองโดยบรรดาบอร์ดบริหารยืนยันเสียงแข็งนะครับว่าโอเลกุนนาร์โซชาคือคนที่ใช่แล้วและสมควรได้รับเวลาในการทำงานในระยะยาวต่อประเด็นปัญหาดังกล่าวนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดนะครับเดนนี่บลินส์ตำนานของอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของเดลี่บลินส์นะครับอดีตปราการหลังปีศาจแดงก็ได้ชี้ชัดแบบแสบๆคันๆว่ามีเหตุผลเดียวเท่านั้นที่โซชาได้กุมบังเหียนแห่งโรงละครแห่งความฝันเอกลักษณ์ของทีมนี้คืออะไรแผนของเขาเป็นยังไงอะไรที่ขาดหายไปในทีมของโซชาแดนนี่บินส์นะครับผู้เป็นพ่อระบุกับสื่อเมื่อวันที่10ตุลาคม ทีมของเขาไม่ได้กดดันใส่คู่แข่งตลอดเวลาเลยแต่เราได้เห็นกันว่าทุกอย่างของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะแต่ละคนพวกเขามีคุณภาพและบ่อยครั้งที่มันทำให้ทีมได้ผลลัพธ์แต่พวกเขาก็ไม่เคยเล่นกันเป็นทีมเลยมันมองดูไม่ดีในแง่ที่คุณจะต้องลงสนามอย่างต่อเนื่องยูไนเต็ดกระเสือกกระสนต่อการครองเกมแต่นี่คือปัญหาทั้งหมดของพวกเขา แดนนี่บลินส์เสริมต่อไปว่าหลังจากที่พวกเขานำหน้าเอเวอร์ตันพวกเขาก็เริ่มถอยลงมาตั้งรับในแดนของตัวเองพวกเขาต้องการประตูจากโอกาสโต้กลับแต่มันไม่ดีพอสำหรับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถัดจากนั้นคุณก็ได้เห็นว่าพวกเขาพลิกเกมไม่ได้หลังถูกเอเวอร์ตันตีเสมอพวกเขาแทบสร้างโอกาสไม่ได้เลยเราไม่อาจบอกได้ว่าโซชามีชั่วโมงบินในระดับท็อปมากพอต่อผู้จัดการทีมก่อนเข้ามารับงานเป็นกุนซือปีศาจแดงใช่เขาเป็นแชมป์นอร์เวย์แต่มันเป็นระดับที่แตกต่างออกไปผมรู้ว่าทำไมเขาจึงได้เวลามากกับโค้ชคนอื่นๆเพราะเขาเป็นเด็กของสโมสรไงล่ะเขายิงประตูระดับตำนานในปี 1999 ซึ่งช่วยให้ทีมได้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่รวมแล้วมันยังไม่ดีพอต่อการสร้างผลงานในตอนนี้ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับ